DN หุ้น คิว บี ที เอส พุ่งแรงช่วงนี้นายรู้ไหมบริษัทมันทำอะไรแน่
มันคือ D-Wave Quantum Incorporated เขาทำคอมพิวเตอร์ควอนตัมกับบริการคลาวด์ที่ให้คนมาใช้ Quantum Computing แบบ as a Service น่ะ มีทั้งฮาร์ดแวร์จริง ๆ แล้วก็ซอฟต์แวร์ชื่อ Leap ที่ให้บริษัทเชื่อมต่อผ่านคลาวด์ได้
ๆ อ๋อ หมายถึงลูกค้าก็จะเป็นองค์กรใหญ่ ๆ ใช่ไหม
ใช่ เช่น บริษัทในโลจิสติก การผลิต การแพทย์ การเงิน หรือพวกที่ต้องแก้ปัญหาซับซ้อนแบบ Optimization กับ เอ ไอ นั่นแหละ
แล้วตอนนี้เขามีรายได้จริงยัง หรือยังอยู่ขั้นทดลอง
มีรายได้แล้วแต่ยังเล็กมาก ล่าสุดรายได้ราว ยี่สิบสอง ล้านเหรียญในรอบ สิบสอง เดือน ขาดทุนอยู่เยอะเหมือนกัน แต่มีเงินสดอยู่พอควรราว สามร้อย กว่าล้านเหรียญ
โอเค อย่างน้อยไม่ถึงขั้นหมดลมหายใจ แล้วตลาดรวมที่เขาหมายถึงนี่ใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่มาก ระดับล้านล้านเหรียญภายในปี สองพันสามสิบห้า ตามที่เขาอ้าง แต่ D-Wave ยังเข้าไปได้แค่เสี้ยวเล็ก ๆ ของตลาดนั้นเอง
มีหลักฐานว่าทำได้จริงไหม แบบ backlog หรืออัตราการจองงานอะไรพวกนี้
เขาบอกว่า Booking ไตรมาสหนึ่งพุ่งขึ้นกว่า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น สิบแปด ล้านเหรียญ แต่ยังไม่มีตัวเลขชัดเรื่อง N R R หรือ Book to Bill เพราะยังเล็กมากอยู่
ด้านการเงินนี่เป็นยังไงบ้าง พวก F C K Margin อะไรแบบนี้
F C K กับ O C K ยังติดลบทุกไตรมาส EBITDA ก็ยังลบด้วยซ้ำ เลยคำนวณอัตราหนี้ต่อ EBITDA ไม่ได้ รายได้โตแต่ยังขาดทุนต่อเนื่อง
ถ้างั้นราคาหุ้นที่ขึ้นมานี่ไม่แพงไปเหรอ
แพงมาก Market Cap เกินหมื่นล้านเหรียญ เทียบกับรายได้ ยี่สิบ กว่าล้าน หมายความว่าราคาต่อรายได้ประมาณ สี่ร้อย กว่าครั้ง นักลงทุนจ่ายเพื่ออนาคตล้วนๆเลย
ฟังดูเสี่ยงนะ แต่ก็เข้าใจว่าคนแห่ซื้อเพราะ hype เรื่องควอนตัม
ถูกเลย หุ้นขึ้นแรงกว่าพันเปอร์เซ็นต์ในปีเดียว ปริมาณเทรดก็สูง แต่อยู่ในโหมด High Risk High Hope
งั้นตอนนี้ถ้ามองภาพรวม นายว่าเขาพิสูจน์ตัวเองแค่ไหน
Execution เริ่มมีเค้า แต่ยังไม่ชัด Economics ยังติดลบ ส่วน Valuation เกินจริงไปมาก ต้องหวังการเติบโตแรงถึงจะคุ้ม
ถ้าจะมองต่อยาวๆ ต้องดูอะไร
สี่ อย่าง รายได้โตจริงไหม ขาดทุนลดลงหรือยัง ลูกค้าองค์กรเพิ่มหรือไม่ แล้วเทคโนโลยีของเขาเหนือคู่แข่งหรือเปล่า ถ้าทำได้หมดนี่หุ้นอาจจะกลายเป็นของจริง แต่ถ้าไม่ก็อาจหล่นกลับโลกเดิมเร็วมาก